นี้เราก็จะเล่นเกม Roblox เล่นเกม Roblox กันนะคะ เดี๋ยวจะพาเล่นนี้ ไฟสีแดง สีเขียว โอเคไหมคะ โอเค เดี๋ยวก็จะ วันนี้เราก็ลงคลิปเพราะว่าละครเรื่องนี้ใส่เพื่อนบ้านก็คือจบแล้วนะคะ มันจบ อี พี แปด แต่เราเราเผลอไปเขียนหกสองครั้งกับเจ็ดเพราะว่าเราลืมนะคะ ก็ต้องขอด้วยแต่ที่แท้มันจบ อี พี ที่แปดนะคะ แต่เราเผลอไปเขียน เขียนเจ็ดนะก็ จ้า อืมแล้วก็เผลอไปเขียนเจ็ดแล้วมันแบบเออเรากลัวทุกคนงงเลยแล้วก็จะมาอธิบายในคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะมาเรียนแล้วก็พูดไปด้วยนะคะ หนึ่งทำไมเราได้ชื่อ ช่องเอิม อันนี้ก็คือบอกไปหลายครั้งแล้วนะ แต่กลัวแบบบางคนแอบแต่ก็คือคลิปมันเยอะมากกว่าจะไปเลื่อนหาเจอแต่ละอันนั้นนะคะ ก็ทำไมเราชื่อช่องของเราทำไมเป็น เปรี้ยวคิดสมาย ชื่อช่องเราทำไมเป็นเปรี้ยวคิดสมายนะคะ หนึ่ง เราอะชื่อเปรี้ยวใช่ไหม คือชื่อช่องอะเราก็ชื่อชื่อช่องก็เป็นแบบเราชอบทำคลิปแบบสบายสบาย นอนถ่ายคลิปแบบเราถ่ายคลิปในโทรศัพท์นะ เอาจริงๆนอนเล่นอะไรสบายสบายใช่ไหมคะ ก็แบบ ตอนแรกเรามีช่องเก่าชื่อว่าเปรี้ยวเปรี้ยวทีวีแต่โทรศัพท์เครื่องเก่าหายได้เครื่องใหม่มา ก็คือเครื่องนี้ใช่ไหม กว่าจะได้เครื่องนี้มาก็นานอยู่ เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนนู่นหลายเดือนมากแล้วทีเนี้ยเราเลยก็เปลี่ยนชื่อช่องเป็นเปรี้ยวคิดสมาย แล้วก็อะไรต่อนะ โอ้ยทุกคนเราลืมอ่ะพอจบชื่อแล้วใช่ไหมคะทำไมเราไม่ค่อยถ่ายให้เห็นหน้าเลยทำไมไม่ถ่ายให้เห็นแต่พวกเกมละคร หนึ่งก็คือไม่มีอะไรจะถ่าย ถ่ายนะคะ ถ้าเกิดมีจริงจริงมันจะมีบางคลิปอยู่ที่เราจะมีวิดีโอเป็นบางครั้งใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเสียงมันสะท้อนแล้วมีลมหายใจก็ต้องขอด้วยเพราะว่าเราพูดใส่ลำโพงเนาะหนึ่งก็คือมันไม่มีอะไรถ่ายถ้าเกิดมีเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะสองในเกมอะเราสามารถพูดได้ถึงทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าเราแต่เวลาทุกคนดูเราก็ไม่รู้นะคะว่าสนุกหรือไม่สนุกแต่ที่สำคัญนะคะก็คือ ดี ดีนะคะก็ ก็จะประมาณนี้นะดีหนึ่งก็สามารถทำให้แบบ แบบ จ้า แล้วพอเอิม เราอะ เราได้ชื่ออะไรนะ ชื่อช่องหรืออะไรสักอย่างแล้วพอแบบไม่ใช่สิในเกมอะเราจะสามารถพูดเรื่องราวหรืออะไรได้นะคะที่ไม่สามารถเห็นสมมตินะเราพูดเป็นแบบ ปากๆเลยก็คือแบบ คือแบบเราไม่กล้าจะแบบพูด เพราะว่ามันแบบมันตื่นเต้นนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ไฟแดงไฟเขียวเคแล้วก็คือแบบ แบบแบบเวลาเราไปโรงเรียนเราก็จะเอามาเล่าถ้าเกิดเราไม่ สมมตินะทุกคนแล้วเราก็จะมีเรื่องผออี เอ่มเรื่องผออีผออี เรื่องผีหลอก นะคะ ก็เมื่อกี้เราได้กระซิบไปนะ เพราะว่าไม่กล้าพูด <laughs> แล้วก็ เข้าสู่เกมได้ ก็แบบอะไรนะ เขาเรียกว่า ว่าก็จะมีแบบ บางครั้งก็ไปฟังในละครเติมอันนั้นมา ละครที่เขาจะทำอะ อะไรนะ ช่องอะไรนะทุกคน จำชื่อช่องไม่ได้นะคะ แล้วก็ บางครั้งก็แบบเห็น แต่แต่ส่วนเยอะถ้าเกิดเรื่องเราจะมีเป็นในโรงเรียนมากกว่า ในโรงเรียนก็คือแบบมันมีเรื่องเล่าเยอะมาก ก็คือแต่ละวันเราเจอไม่เหมือนกันเลยทุกคน ก็คือแบบ ไม่อยากจะพูดนะคะ เพราะว่ามันยาวมาก ถ้าเกิดพูดนะคะ คลิปนี้มันจะยาวจริงๆ ยาวแบบไม่มี จุดเริ่มเลยทีนี้ โอเคค่ะ เรื่องอันที่สามนะคะ ทำไมพูดเบาจังเลย เราคิดว่าต้องมีคนถามเรานะ หนึ่ง เราพยายามพูดดังที่สุดแล้ว อันนี้ก็คือดังที่สุดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพูดดังจนคนในบ้านจะได้ยินแล้วนะคะ คือแบบ อยู่ในบ้านเรานะ อยู่บนบ้านนี่แหละ เขาเรียกว่าจะได้ยินแล้วค่ะ ถ้าเกิดอันนี้คือเราตะโกนสุดเสียงแล้วนะ ถ้าเกิดเราตะโกนกว่านี้ทุกคนจะได้ยินประมาณนี้ อ๋อ คือแบบมันแบบ มันแบบไม่ได้เลย คือแบบเขาเรียกว่าแบบ โอ้ทุกคน อุ้ย ไม่บูทุกคนดูดิ โอ้ อ้าว เราตายไปเนี่ย ทุกคนเราตุย เราไม่รอดอ๋อ อ๋อ อ๋อ ทุกคน อยู่ข้างหลังเราเลย ใจเต้นตุบตับตุบตับ โน้ คือแบบบางครั้งเราก็ผ่านอันนี้ บางครั้งเราก็ไม่ผ่านนะคะ แต่รู้ว่าใจเต้นตุบตับ โอ้ทุกคนเมื่อกี้เราเก็บเดิน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะ นู่น สามทำไมมีเรื่องเล่าเยอะจังก็ ก็ไปจับมาก็แบบบางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่มีส่วนเยอะเราจะเน้นเป็นแบบเล่นเกมกับถ่ายละครส่วนเยอะถ่ายละครมากกว่าเล่นเกมนะที่เห็นนะ คือแบบ การถ่ายละครก็คือสนุกดีนะคะ คือแบบไม่ใช่ไม่สนุกนะก็คือสนุกมากจะบอก คือแบบมันสนุกแบบไม่รู้ตัวนะคะแต่ก็คือสนุก เย้ ทุกคนเข้าแล้วรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วทุกคน คือรอดแล้วก็คือดีใจมาก เพราะขยับได้แล้วหรอขยับได้แล้วค่ะ เราจะมาปีนต้นไม้กัน ความดื้อให้ที่หนึ่ง ความแสบให้ที่สอง ถ้าเกิดแสบกับดื้อทุกคนคิดว่าเราดื้อหรือแสบ ถ้าเกิดส่วนตัวเรานะคะ เราดื้อมากกว่าแสบ เพราะว่าเราดื้อมาก เพราะเราเป็นคนหนึ่งอะ ถ้าเกิดเวลาเรางงเราจะชอบตาโตเราขึ้นเลยแบบเฮ้ย อะไรเนี่ย แบบเหมือนไม่เข้าใจอะทุกคนแบบ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่านิทานให้ฟัง กระละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมูสี่ตัว อ่ะแปลกไหมคะแปลกกระละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมูสี่ตัว แม่แม่ของพวกเขาบอกว่าให้ออกไปสร้างบ้านได้แล้ว แล้ว เขาต้องแยกกันไปอยู่ ลูกหมูตัวที่แรก เขาบอกว่าสร้างตรงใกล้ๆแม่น้ำดีกว่า จะได้มีน้ำ กินด้วย ด้วย แต่เพื่อนๆ แต่พี่ๆน้องๆของเขาไม่โอเค พวกเขาเลยก็ต้องเดินต่อไป แล้วลูกหมูตัวที่สองก็บอกว่าเรา พักกันก่อนแล้วสร้างบ้านตรงนี้ไหม แต่เพื่อนพี่ของเพื่อนๆของเขาก็ไม่พอใจ เพราะว่ามีแต่มดแล้วอาจจะมีอันตรายก็ได้ ลูกหมูตัวที่สาม เขาเหนื่อยมาก เขาเลยก็ ก็บอกว่าพักกันดีกว่า แต่ก็ไม่มีใครยอมพัก เพราะว่า มัน มี มันอยู่กับพุ่มอะไรเยอะแยะไปหมด และลูกหมูตัวที่สี่พาพี่ๆของพวกเขาเดินไป พี่ๆพวกของพวกเขาก็บ่นไปเดินไป จนมาถึงที่หนึ่งที่รู้สึกว่าปลอดโปร่งลูกหมูตัวแรกไปซื้อ ซื้อขี้ตม กับ กับที่ ที่ชาวนาที่เขากำลังก่นขี้ตมอยู่ เขาก็ได้งงมากทุกคนทำไมของเราเป็นพื้นสีเขียวอะ มันเป็นอะไร ทุกคนอาจจะได้ดูพื้นสีเขียวไปนะคะ เดี๋ยวมันก็หาย แล้วลูกหมูตัวนั้นก็บอกว่า ข้าไม่ได้ตั้ง แล้วพอลูกหมูตัวแรกซื้อขี้ตมกับชาวนาเสร็จแล้ว ลูกหมูตัวที่สอง ก็เดินตามไปซื้อ ลูกหมูตัวที่สองเขาขอซื้อเป็น ลูกหมูตัวที่สองเขาซื้อเป็นเฟียง แล้วเขาก็ได้มา ลูกหมูตัวที่สามเขาเดินไปไกลมากเพื่อจะไปซื้อกิ่งไม้จาก กี่ซื้อกิ่งไม้ ลูกหมูตัวที่สี่ตัวสุดท้ายไปซื้ออิฐบล็อกมาทำเป็นบ้าน ลูกหมูตัวแรกได้ซื้อบ้านจากขี้ตมของชาวนา ที่ชาวนากำลังจะเป่งน้ำ แล้วเขาก็สร้างบ้านเสร็จก่อนเพื่อน ลูกหมูตัวที่สองเห็นแล้วยอมไม่ได้ เลยก็รีบสร้างบ้านเฟียง แล้วก็ไปเอาเงินไปซื้อที่นอนนุ่มๆ ลูกหมูตัวที่สาม สร้างบ้านด้วยไม้ เห็นพี่เขาใช้เวลาสร้างแค่หนึ่ง เที่ยงเขาก็เสร็จแล้ว เขาและทีนี้เขาก็เอาเพียงไปซื้อลูกหมูตัวที่สี่ใช้เวลาสร้างเป็นเดือน เขา ก็ยังไม่เสร็จ
In this game you'll be making cookies. Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it.
แล้ว ทีนี้เขาก็ไม่ได้จะอะไร
Breaking your cookie will get you one
กับอันนั้นทั้งสิ้น ในเมื่อ เขา
Finish your cookie within the timer to continue.
เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ แล้วลูกหมูตัวที่สี่ สี่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะได้ทำ แต่สุดท้ายเขาก็คิดว่า พี่ๆของเขาก็มาล้อเขาล้อเลียนเขาว่าเฮ้ยกากก็กากช่างแม่งอย่างเงี้ยนายคงไม่ใช่ทักทีหรอก ไปนอนบ้านกับพวกฉันไหมล่ะบ้านของฉันน่ะแข็งแรง พี่ๆทั้งสามตัวของเขาได้ขิงกันว่าบ้านของพวกเขาแข็งแรงมาก ในที่สุดลูกหมูตัวที่สี่ก็สร้างบ้านเสร็จแล้วถึงเขาจะได้นอนพื้นแต่เขาก็ทำให้บ้านของเขาแข็งแรงมากที่สุด มีวันหนึ่งมีหมาป่า เห็นลูกหมูสี่ตัว ตัวกำลังเล่นคุยกันอย่างสนุกสนาน แล้วเขาก็นึกแผนสนุกสนุกออก ด้วยการ เขาไปบ้านหลังแรกแล้วก็เคาะเคาะประตูบอกว่าออกมาให้ข้ากินสักทีเถอะลูกหมู ลูกหมูตัวแรกก็ตอบกลับไปว่าบ้านของข้าแข็งแรงมาก เจ้าไม่มีวันปล่อยปล่อยเป่าบ้านของข้าได้หรอก แล้วทีนี้ลูกหมูเอ้ยหมาป่าก็ได้เป่าบ้านของ ของลูกหมูหนึ่งตัวที่หนึ่งผู้บ้านออกอย่างเร็ว ลูกหมูตัวที่หนึ่งวิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สอง สองที่สร้างบ้านด้วยกองเฟียง แล้วทีนี้เขาก็ได้แล้วหมาป่าก็บอกว่าออกมาให้ข้ากินดีๆเถอะ เขาพูดต่ออย่างนี้ ใช่ไหมแล้วลูกแล้วหมาป่าตัวนั้นก็เป่าบ้านเฟียงของนั้นฟูลูกหมูตัวที่สองกับตัวที่หนึ่งวิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สามลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านด้วยไม้เขาขิงหมาป่าว่าบ้านของข้าแข็งแรงที่สุดเจ้าไม่มีวันปล่อยเป่าบ้านของข้าไปได้หรอลูกหมาป่าเป่าบ้านของลูกหมูตัวที่สามผู้ หนึ่งสองสามบ้านของตัวที่สามได้ พังแล้วก็บินสลายไป หนึ่งสองสามได้วิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สี่ ลูกหมูตัวที่สี่ถามว่าพี่ๆเป็นอะไรกันเหรอพี่ๆคนพี่ที่หนึ่งบอกว่ามีหมาป่ามาเป่าบ้านของพวกข้า ลูกหมูตัวที่สี่ล็อกประตูแล้วก็บอกว่าเจ้าไม่มีวันปล่อยบ้านของข้าได้หรอก ลูกหมาไม่เชื่อเอ้ยหมาป่าไม่เชื่อเก็บแรงแล้วก็เป่าเป่าไม่ออกรอบที่หนึ่งเป่าไม่ออก แล้วก็เขาก็เป่าอีกรอบจนเขาหมดแรงแล้วเขาทำไม่ไหวเขาเห็นปล่องไฟแล้วเขาบอกว่า แล้วเขาก็ปีนขึ้นไปลูกหมูตัวที่สี่แล้วพี่ๆเขาได้ยินเสียงทีนี้เขาก็ เขาก็พากัน พากัน จุดปล่องไฟแล้วก็ต้มน้ำหมาป่าก็ได้ตกลงไปในนั้นแล้วก็เสียชีวิตเพราะว่า หมาป่าเขาทำตัวของตัวเองจบแล้วนะคะ ทุกคนในนี้มันคืออะไรไม่กล้าเข้าไปอะ ค่ะเราก็มาเล่นด่านนี้กันนะคะก็เมื่อกี้เราละครให้ทุกคนฟังเหนื่อยมากเลยอ่ะ มีใครใจดีจะเออ ให้นั้นไหมเนาะ ถ้า จะมีใครใจดีกด กดใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ไหมเนาะ จะมีใครกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดถูกกดหัว กด โป้ให้ไหมเนาะทำขนาดนี้แล้ว ต่อไปนะคะ อุ้ยทุกคนเราตก เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ทุกคนฟัง เอา กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉัน โอเคเราไม่ร้องดีกว่า เดี๋ยวทุกคนรำคาญ ตอนนี้ต้องผู้ติดตามถึงสามร้อยยี่สิบเจ็ดเลยต้องขอบคุณ มากๆเลยนะครับ โอ้ยทุกคนรอบนี้ทานอะไรดีอะ เล่าสโนไวท์เวอร์ชั่นของเราดีกว่า ซินเดอเรลล่าอยู่กับพ่อเลี้ยง แม่เลี้ยงของเขาได้ เออ แม่แท้ๆเขา ได้ทิ้งเขาไปตั้งนั้นแล้ว เขาเลยก็อยู่กับพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงเขาก็ไปมี แฟนใหม่ พร้อมลูกติดอีกสองคนของแฟนพ่อ เอ้ยไม่ใช่ พ่อกับแฟน แฟนใหม่ของพ่อ มีลูกด้วยกัน ฉัน ซินเดอเรลล่าถือว่าเป็นคนใช้ส่วนหนึ่ง ทั้งถูบ้าน เช็ดบ้านด้วยตัวเอง ไม่มีอันไหนที่เขาทำไม่ได้ แต่ที่แล้วเขา เขาไม่ได้อยู่ แม่ของเขาที่แท้ไปทำงานโดยการที่ไม่รู้ ว่าพ่อของเขาได้แอบมีแฟนใหม่ แม่ของเขาพอรู้ข่าว ทำอะไรไม่ได้ ตอนแรกแม่เขาจะกลับมารับซินเดอเรลล่า แต่ ต้องสิ้นเดือนที่แม่เขาจะได้กลับมา ซินเดอเรลล่าเลยก็ต้องทนอยู่กับสภาพนั้นไปก่อน และพอพ่อเลี้ยงรู้ว่า ว่าแฟนแฟนแท้ๆของเขาจะกลับมาเอาลูกแล้ว พวกเขา เลยก็ เลยรีบข่มสโนไวท์ให้เร็วที่สุดที่จะทำได้ เพราะว่าซินเดอเรลล่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีเงินใช้ เพราะว่าที่แท้แล้วแม่ของสโนไวท์ไม่ได้หนีไปไหน แต่พ่อแต่พ่อเลี้ยงของสโนไวท์ปิดบังสโนไวท์ไว้มาตลอด จนสโนไวท์ได้รู้ความจริง สโนไวท์โกรธมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาขู่ไว้ว่าถ้าเกิด ไปบอกแม่ของ ซินเดอเรลล่า พวกเขาจะข่มซินเดอเรลล่าให้หนัก ซินเดอเรลล่ากลัวมากเลย ตอนนั้นซินเดอเรลล่าทำอะไรไม่ถูก และก็ได้ทำตาม เหลืออีกสามวันใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้ว ซินเดอเรลล่าตั้งตาตั้งใจรอมาก มาก สาม พอพ่อเลี้ยงกับ แม่เลี้ยงและก็ลูกสาว ของแม่เลี้ยงรู้เข้าว่า เขาว่า มันเหลือภายแค่สามวัน ลูกเลี้ยงของแม่เลี้ยง เลี้ยง กับพ่อเลี้ยงและก็แม่เลี้ยง เลยก็เตรียมแผนการกัน และก็ลูกแล้วก็ลูกแท้ๆของพวกเขาอีกสองคน ที่ไม่ชอบซินเดอเรลล่า เพราะว่าซินเดอเรลล่าได้สวยกว่า พวกเขาได้เกลียดซังชังซินเดอเรลล่า แต่ซินเดอเรลล่าก็ยังนับถือว่าเขาเป็นพี่สาวคนหนึ่ง แต่ สองพี่นั้นก็ไม่นับถือซินเดอเรลล่าเป็นพี่สาวเลยด้วยซ้ำ แต่ซินเดอเรลล่าดันนับถือของ ที่ไม่ใช่น้องแท้ๆของตัวเอง เป็นน้อง ซินเดอเรลล่าทำอะไรไม่ถูก เขาทำงานกว่าจะได้นอนก็ประมาณตีสอง ซินเดอเรลล่าต้องตื่นมาประมาณตีห้า ซินเดอเรลล่านอนไม่พอ ตอนทำงานที่ลูกของแม่ ลูกของแม่เลี้ยงแล้วก็พ่อเลี้ยงใส่ ซินเดอเรลล่าทำไม่ไหว เลยก็ นอนไปตามระเบียบ พอแม่เลี้ยงกับพ่อเลี้ยงเห็นทันนั้นนั้นแหละ แหละ ซินเดอเรลล่าก็โดนทำโทษไม่ให้กินข้าวหนึ่งคืน ซินเดอเรลล่าตอนนั้นหิวมาก เลยก็แอบย่องย่องมากินข้าว แต่ มันก็ไม่ได้ผล มันก็พอได้อยู่ แต่ซินเดอเรลล่าก็แอบกลัว เพราะว่าเขาลงมาตอนที่ทุกคนหลับ แต่ด้วยความหิวของเขา เขาทำได้หมดเพราะว่าความหิว หิว แล้วคืนนั้น ทุกคนก็งงว่าทำไมซินเดอเรลล่าถึงอยู่ได้ แล้วข้าวก็หายไปกองหนึ่ง เขาก็ไปถามซินเดอเรลล่า แต่ซินเดอเรลล่าก็บอกว่าเมื่อคืนหนูหิวค่ะ หนูเลยก็ลงมากิน เขาเลยก็โดนทำโทษ ตบ แม่เลี้ยงแล้วก็ พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงใช้มือตี ส่วนแม่เลี้ยงจับผมซินเดอเรลล่าแล้วก็ไปโขกกับหัวโต๊ะ พี่สาวทั้งสองคนนั้นก็เอาอาหารหมออายสุนัข ให้ซินเดอเรลล่ากิน ซินเดอเรลล่าทนกับความลำบากเหลืออีกแค่สองวันเท่านั้น ที่เขาที่แม่เขาจะกลับมารับ แล้วพอเขาทำงานเสร็จแล้วเขาก็ไปนั่งเล่นที่สวนประจำ เขาก็ไปนั่งเล่น ก็มีเจ้าชายขี่ม้าฮีกับกอบมา แล้วเจ้าชายก็ ก็เห็นว่า เธอเป็นเศร้าๆ เลยก็ จอดมาแล้วก็ลงไปถามว่า คุณเป็นอะไรหรอครับ ซินเดอเรลล่าเลยก็บอกว่า ฉันโดนแม่เลี้ยงแล้วก็พ่อเลี้ยงหลอกมาตลอด เออ แฟนของพ่อฉันน่ะ อ๋อแล้วครับ ทำไมล่ะคะ เพราะเขา เขา พ่อฉันบอกว่าแม่ฉันน่ะหนีไป แต่แม่ที่แท้แม่ฉันน่ะไม่ได้หนีฉัน แม่ฉันไปทำงานแม่ที่ฉันมีเงินส่งให้เรียนก็พ่อฉันหลอกฉัน ฉัน แต่ที่แท้ฉันโดนหลอกมาโดยตลอด หลอกฉันเลยก็ ต้องทำอะไร เจ้าชายเลยก็กลับไปที่ปราสาทแล้วก็ขี่ม้ามาที่เดิมอีกรอบหนึ่ง หนึ่งแล้วก็บอกว่า ว่า คุณไม่ต้องเข้าไปนะครับ นี่ผมเอาขนมที่แม่บ้านที่บ้านปราสาทผมทำอร่อยที่สุดมาให้เลย ผมรู้ว่าคุณยังไม่ได้กินข้าว คุณรู้ได้ไงคะ อ้าว ก็ผมขับม้าผ่านทางนี้เก็บทุกวันเนี่ย อ๋อค่ะ ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ เจ้าชาย ผมชื่อเจ้าชายบลบเอออันนี้ก็คือเราคิดชื่อเจ้าชายกับเจ้าหญิงคือเราคิดชื่อเจ้าชายนะคะนะคะก็ ไม่รู้ อ๋อค่ะ ผมเป็นเจ้าชายเมืองนี้แหละ <laughs> คุณน่าจะมีอันนั้นได้แล้วนะคะพระมเหอะไรนะ อันนั้นนะคะ อ๋อ ผมยังไม่คิดหรอกครับ ยังไม่มีคนโดนใจผมสักคน อ๋อค่ะ คุณน่ะหน้าตาก็ออกจะสวย แล้วพอพี่เลี้ยง แล้วพอพี่น้องสาวสองคนนั้นได้ยิน ก็โกรธให้ซินเดอเรลล่าเป็นอย่างมาก ซินเดอเรลล่าพอเห็นเขาก็รีบลุกออกมา แล้วเดินจากเจ้าชายไป เจ้าชายก็งงว่าเขาเดินทำไม แล้วเขาก็เดินหนี เรา เราพวกเราก็ไม่รู้อีโดอีเหร่อะไรเลย แล้วส่งซินเดอเรลล่ารู้แล้วแหละว่าเข้าไปในบ้านเขาต้องเจออะไร เขาก็ เดินเข้าไป แล้วสองพี่น้องนั้นก็สาดน้ำใส่เขาแล้วก็บอก โอ๊ยพอดีมือมันลื่น แล้วทีนี้ซินเดอเรลล่าเลยก็บอกว่า อ๋อไม่เป็นไรค่ะ จ้า โอเค ซินเดอเรลล่า พอหลายๆวันผ่านมา เดี๋ยวแม่เขาก็มารับ แล้วเขาก็ ไปจากที่นี่พ่อเลี้ยงเขาก็บอกว่า ทำไมต้องเอาลูกไปด้วย ในทางที่แท้ ซินเดอเรลล่าไม่อยากไป แต่ซินเดอเรลล่าหนูอยากไปค่ะ พ่อเลี้ยงของเขาเลยก็หยิกแขนเขาไป แต่เขาก็ยังพูดคำเดิม ว่าอยากไปค่ะ เขาพูดหลายครั้งมากว่าอยากไป แม่เขาเลยก็รู้ว่าลูกเขาอยู่ที่นี่แล้วไม่มีความสุข แล้วแล้วลูกกับแม่เขาก็ได้ไปกัน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเปรี้ยวคิดสมายด้วยนะ บ๊ายบาย